พฤหัสมันตสิริใต้ตัวนอนหนูจะมีจุดอยู่ข้างล่างคำ8นะครับ หน้า 48 ชื่อว่า
มีเรื่องที่รายงานความก้าวหน้าอยู่จำนวนทั้งหมด 6 เรื่องค่ะบรมราชาอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นการและขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตรา
เห็นว่าในเรื่องของการสัญจรการจราจรที่จะเกิดต้นก่อนส่วนสถานที่ตั้งในส่วนที่เป็นบรมอนุสาวรีย์
ท่านรองก็รายงานนะคะว่าข้อสังเกตคราวที่แล้วแล้วก็
ที่ 3.3 ค่ะในการรายงานความก้าวหน้าการดำเนินการ
เราได้มีการประชุมไปแล้ว2 ครั้งนะครับซึ่งจะพูดถึงเรื่องบทบาทหน้าที่นายกชอบอยู่นะครับอันนั้นเหลือแต่ดินทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงกลางด้านล่างชนที่เรารับผิดชอบอยู่2ที่นะครับก็คือตำบลหนองกระบุนะครับโดยเนื่องจากไม่มีน้ำต่อไปครับหลังจากที่เราได้ลงดีเนี่ยเราเสนอภาพรวมของการวางผังในการ
ทางราชภัฏเลยนะฮะในการร่วมแก้ปัญหานะครับ ตามที่ Phetburi เนี่ยปริมาณฝนปีหนึ่งตกเฉลี่ยสะสมเนี่ยไม่ถึง 1,000 มิลลิเมตรนะฮะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับ ได้ไปที่พัฒนาแนวทางในการปรับปรุงแหล่งน้ำในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เพียงพอนะครับจึงเป็นความสำคัญนะครับครับซึ่งเดิมเนี่ยที่เราออกแบบไว้เนี่ยมีความจุอยู่ประมาณ 15,000 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็แห่งที่4นะครับด้านขวามือที่2นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำหุบผางูเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ 40,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่อครับ
อันที่อยากจะเห็นก็คือว่ามหาวิทยาลัยควรจะตั้ง project team นะครับ
ผมก็จะว่าอาจจะเป็นการบริหารจัดการร่วมกันหรือเปล่าระหว่างกรมชลกับมหาวิทยาลัย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ๋ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำ
ริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ๋ยมันเปิ่นสะท้าน